สวัสดีเพื่อนๆสาย diy ทุกท่านครับ วันนี้ผมก็จะมีโปรเจกต์ใหญ่นะครับ ผมจะตั้งชื่อว่าโปรเจกต์บ้านน้อยของพี่ธัณณ์กับน้องกันกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่ท้าทายนะครับสำหรับผมอีกหนึ่งโปรเจกต์ ขั้นตอนแรกนะครับผมก็จะเขียนแบบในโปรแกรม SketchUp นะครับ แล้วก็ถอด บี โอ คิว ออกมานะครับ เพื่อให้ได้ราคาที่เราต้องการนะครับ จะเป็นราคาวัสดุต่างๆ ที่เราจะต้องใช้ทั้งหมดครับ โปรเจกต์นี้ก็ได้คุณพ่อของผมเองนะครับ หรือปู่ดมเนี่ยมาช่วยทำครับ ก่อนอื่นเลยก็ตีผังนะครับ แล้วก็ขุดหลุมตามแบบที่เราได้เขียนไว้ครับ โดยวัสดุของผมนะครับจะใช้วัสดุเป็นโครงเหล็กทั้งหมดนะครับ เป็นลักษณะของบ้านน็อกดาวน์ เมื่อขุดหลุมเสร็จนะครับ ผมก็จะมาประกอบเป็นแผ่นเพจนะครับเข้ากับตัว J-Bolt สำหรับการจับฉากตีผังนะครับ ผมลองทุกวิธีแล้วครับ ก็ทำทุกอย่างนะครับ แต่มันก็จะมีค่าผิดเพี้ยน ซึ่งไม่สามารถรับได้เลยครับ เพราะงานนี้ผมตั้งใจว่าจะเป็นงานละเอียดที่สุดที่จะทำเลยครับ ก็จะมาจบที่การใช้เลเซอร์นะครับ ยิงหาฉากก็จะได้ฉากที่มีความแม่นยำสูงมากครับ แล้วก็ค้ำผังแบบนี้นะครับ ให้มันตรงเป็นระนาบเดียวกันดีๆเลยครับ จากนั้นนะครับก็ทำแบบตอม่อนะครับ แล้วก็นำปูนเนี่ยมาเทลงไป แล้วก็นำแผ่นเพจนะครับ ที่เราได้ประกอบไว้เนี่ยมาเสียบเข้าไปครับ แล้วก็เล็งให้ตรงแนวเส้น เอ็น นะครับที่เราได้จับระดับไว้ เพื่อนๆท่านใดมีเทคนิคหรือวิธีการดีๆนะครับ สามารถแนะนำผมเข้ามาได้เลยครับ จากนั้นผมก็จะเทนะครับ ค่อยๆเทตอม่อไปทีละลูกทีละลูกนะครับ โดยโปรเจกต์นี้นะครับผมก็จะไม่รีบนะครับ ผมต้องการที่จะเป็นงานละเอียดที่สุดเลยครับ ก็จะได้ประมาณสี่ตอม่อนะครับสำหรับวันแรกที่ทำครับ ขอบคุณที่รับชมครับผมครับ